ครับวันนี้นักเที่ยวมาเที่ยวเยอะไหม
มาเยอะค่ะ เนินดอกไม้ค่ะ ส่วนตัวตัวเองชอบดอกไม้ค่ะ เมื่อปีที่แล้วก็มีหว่านคอสมอสนิดหน่อย แต่ปีเนี้ยก็เลยแล แบบทำเยอะหน่อย เอาหลายๆชนิดหน่อยค่ะ
นี้พื้นที่ประมาณ
พื้นที่ประมาณ4 ไร่ค่ะ เอ๊ะวันหนึ่งก็น่าจะหลายร้อยอยู่นะจ๊ะ
ถือว่าเยอะนะ
ใช่จ้ะ
ปีนี้ปีแรกเลยนะ
อาหาร พอดีมีน้ำขายก็เลยเป็นปีแรก จ้ะ
ถือว่า
แต่ว่าปุใช่เพิ่ง
คาเฟ่
แบบมีน้ำขายปีแรกเป็นคาเฟ่อะจ้ะ
ส่วนมากจะเป็นดอกอะไรนะ
มีดอกคอสมอสดาวเรืองแล้วก็เทียนฝรั่ง แล้วก็ไอ้พิทูเนียเนี่ยพิทูเนีย
มันบานทั้งปีไหมหรือมันมีเดือน
ไม่บานทั้งปี ไอ้คอสมอสอ่ะใช้เวลาปลูก2 เดือนแล้วก็บานเดือนหนึ่งเดือนเศษๆจ้ะ
วันนี้มาเที่ยวตราดแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ๋อประทับใจมากเลยค่ะเนินดอกไม้สวยมากเลยกำลังบานกำลังดีเลยค่ะปกติก็คือเคยผ่านแต่ไม่เคยแวะอะค่ะแต่พอเนี้ยพอทราบมาก็เลยมาดูชอบมากเลยค่ะยิ่งมาตอนเย็นบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
วัดตาปีนี้มัน
น่าอยู่ค่ะบรรยากาศน่าอยู่ตอนนี้ก็พออากาศเช้าๆก็เย็นกำลังดีค่ะพอมืดๆก็โอเคนะคะน่าอยู่ค่ะ
ต่างจังหวัดที่มาเที่ยว็
ก ฝากก็ มาผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะค่ะ ปีนี้ก็ไม่ได้คิดค่าเข้าอะไร
อืม
จ้ะโดยส่วนตัวชอบ
ครับ
ค่ะ
สวนเราตั้งอยู่ตรงไหนพี่
สวนอยู่เขาสมิง
ติดกับไฟฟ้า
ค่ะติดกับการไฟฟ้าเขาหมิงอะจ้ะ
วันนี้ที่เรามีดอกไม้
ดีใจมากค่ะมันอะไรอะคือถูกใจ นักท่องเที่ยวอะดีใจค่ะ
บวกกับที่เราชอบดอกไม้อยู่แล้วนะ
ใช่จ้ะ มันเริ่มจะโรยแล้วค่ะ ค่ะอย่างนี้ยังสวยอยู่ ค่ะ